มาที่ดีเจเพชรจ้ากันบ้างนะคะ หลังจากที่เลิกลากับนิวเคลียร์ไปค่ะ ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อเป็นครั้งแรกเลย เจ้าตัวบอกเลยนะคะว่าตอนนี้โสดแล้ว แล้วก็ยอมรับด้วยนะคะว่านิวเคลียร์เนี่ยเป็นผู้หญิงที่น่ารักมากๆ แล้วก็เป็นแม่ที่ดีที่สุดเลยค่ะ หลังยุติชีวิตคู่กับอดีตภรรยานิวเคลียร์หรรษา บ่ายวันนี้ดีเจเพชรจ้าก็ได้เปิดใจเป็นครั้งแรกเลยนะคะ เจ้าตัวก็บอกว่าชีวิตตอนนี้เหลือเพียงคำว่าพ่อและแม่ของน้องไทก้าค่ะ โดยยังคงอยู่บ้านเดียวกัน แต่ว่าเร็วๆนี้นิวเคลียร์เนี่ยก็จะย้ายไปอยู่บ้านเดียวกับคุณพ่อคุณแม่แล้วนะคะ ส่วนสาเหตุการเลิกกันนั้นเพชรจ้าบอกว่าสาเหตุจริงๆ คงอธิบายยากค่ะ เพราะว่ามีปัจจัยหลายอย่างเลย โดยสถานะตอนนี้ก็คือโสดนะคะ แต่ว่าไม่ขอมีชีวิตคู่อีกแล้ว เพราะว่าไม่ชอบการผูกมัดค่ะ ยอมรับว่านิวเคลียร์คือผู้หญิงที่น่ารักที่สุด และก็เป็นแม่ที่ดีมากๆเลยค่ะ
มันตอบไม่ได้จริงๆว่าไอ้ความผิดพลาดนั้นมันมาจากตรงไหน คือมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเจ้าชู้ แต่ว่าตอนนี้คือโสดแล้วหลังจากนี้จะกลับไปเป็นแบดบอยเนี่ย ผมมีคอนเซปต์เลยคือกูกลับมาแล้ว หมายถึงว่าไม่ได้เรื่องผู้หญิง แต่หมายถึงว่าแบบกลับมาสู่วงการแล้วเพราะตอนนั้นก็คือเลี้ยงลูกก็พยายามที่จะแบบไปทำธุรกิจอื่น เพื่อที่จะไม่ค่อยมารับงานในวงการ ตอนนี้นิวก็ยังอยู่ที่บ้าน แต่เขาอะมีซื้อคอนโดกับเตรียมสร้างบ้านที่บ้านคุณพ่อเขาไว้แล้วหย่ากันแล้วมันก็ต้องห่างกัน มันเป็นธรรมดา คือมันจะมาติดกันไม่ได้แล้วมันคือมันจะมาพ่วงกันก็คือเรื่องลูกเท่านั้น คือผมไม่อยากมีแล้ว แต่ถ้าแบบมีคนมาคุยให้แบบสดชื่นอย่างเงี้ยเหรอ เอาผมรู้ว่าชีวิตคู่อ่ะมันยากยากนะ มันยากมันไม่หมูเหมือนที่เราเคยเข้าใจอ่ะน้องนิวเขาก็เป็นแบบผู้หญิงที่น่ารักที่สุดตั้งแต่ผมเคยเจอ แล้วก็เป็นแม่ที่ดีที่สุดว่ามันไม่เข็ดแต่เพียงแต่ว่าเราจั่วใครมาสักคนหนึ่งแล้วจะอยู่กันแบบโดยไม่ทะเลาะกันเลยเนี่ยมันยาก